สวัสดีค่ะทุกคน Tum Soraya Lifestyle UK ค่ะมื้อนี้นะคะ ตุ้มจะพาตุ้มพาทุกคนมาในลอนดอนค่ะ is มา the อ่า the โอ ทู
O two.
the โอ ทู นะคะ เดี๋ยวเราพา เขาไปเบิ่งค่ะว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
O two Millennium.
โอ ทู Millennium นะคะ แต่ว่าตอนนี้อะหาหม้องจอดรถอยู่ค่ะ หาที่จอดรถยากมากทุกคน ที่จอดรถนี่บ่ได้ฟรีเนาะค่ะเนาะเสียตังค์แต่แบบว่าหาที่จอดยากมากอีหลีค่ะทุกคนบอกเลยว่ายากแรงนี่พวกตุ้มรอรอค่ะ พอดีว่าสิมีคนออกค่ะ เขาจ่ายเงินอยู่ค่ะ ตุ้มก็รอนั่งรอเทิงรถค่ะ เพื่อรอเขาไปจอดนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะโอเคเดี๋ยวสวัสดีค่ะลูก สวัสดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอุ้ยเก่งจังเลยลูกรู้งานด้วยอ่ะ วันนี้เรามาเจอจะเอ๊ะนางนอนเพิ่งตื่นค่ะทุกคน เพิ่งตื่น หนูเพิ่งตื่นเหรอคะลูก สวัสดีค่ะค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน มาเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมคะลูก หนูชอบไหมคะ อ่า สวัสดีค่ะ <laughs> รู้งานจังเลยอ่ะ รู้งานจังเลยค่ะลูก เก่งจังเลยค่ะ
Part-time lover. I can feel your love. We could be more than just part-time lovers. I can feel your love. We could be more than just part-time lovers.
ค่ะทุกคนมันก็บ่ค่อยมีหยังเนาะค่ะ มันคนมันหลายอ่ะ ตอนนี้เราพักเบรกสักครู่นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเดินต่อ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปย่างต่อเนาะค่ะเนาะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ คนหลายร้านอาหารทุกร้านก็เต็มหมดเลยทุกคน คนหลายทุกคนมื้อนี้มีคอนเสิร์ตเนาะค่ะเนาะคนหลายบ่มีหม่องจะย่างเลย
Two times clear, and I'm acting low. A pound of weed and a bag of gold. I get robbed of all my sleep as my thoughts begin to bleed. I let go, but I don't know how.
I don't know how, but I need you now.
ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาไปย่างข้างนอกกันค่ะข้างในคนหลายเกิน <laughs> Let's go, let's go. No, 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 no. จะไปเก็บเอ่อก้นบุหรี่ No, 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 baby, baby. <laughs> Sorry ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ตุ่มปล่อยให้อดีตยางเนาะนั่งอย่างนางยางค่ะข้างในคนมันหลายเราแบบว่ามันอึดอัดทุกคนอากาศมันบ่ค่อยถ่ายเทปานใดเนาะค่ะเนาะออกมายางข้างนอกดีกว่าค่ะแต่ค่ะทุกคนเขาต่อคิวกันแบบว่ามันมีคอนเสิร์ตเนาะค่ะมื้อนี้เบิ่งว่าคิวยาวข้างในคนกันหลายแบบว่าสุดยอด Tum Soraya นะคะ Lifestyle UK จ้ะมื้อนี้นะคะ ตุ้มจะพาทุกคนมากินหมูกระทะจ้ากินแบบบุฟเฟ่ต์เนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะกินแบบบุฟเฟ่ต์เลยก็จะมีนะคะมีเนื้อหมูสไลด์อะค่ะ ตุ้มก็จะซื้อเป็นเนื้อหมูสไลด์เนาะค่ะเนาะตุ้มก็จะซื้อเป็นเบคอนมานะคะแล้วตุ้มก็เสียมาล้างน้ำค่ะเอาแบบความเค็มความเค็มออกเนาะค่ะเนาะตุ้มบ่ค่อยมักเค็มปานใดเนาะค่ะเนาะแล้วก็นี่ค่ะก็จะเป็นหมูสไลด์อันนี้ตุ้มซื้อมาจากร้าน Thai เนาะค่ะเนาะอีสานอันนี้มันก็สิบางเวลากินไปมันสิแซ่บค่ะก็มีเต้าหู้นะคะกุ้งอันนี้สามชั้นค่ะไข่แล้วก็ผักกินแบบบุฟเฟ่ต์ค่ะทุกคนมาเด้อค่ะกินนำกันค่ะ
You know my love is no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat.
มาเด้อจ้าพี่น้องตีไข่ใส่พร้อมเนาะค่ะเนาะโอ้โอ้ลงอืม มาจ้า เดี๋ยวเติมน้ำซุปไปอีกจักหน่อยค่ะทุกคน น้ำมันน้อยค่ะ ใส่หลายกับบ่ได้เนาะค่ะ มัน มันเดือดแล้วมันก็ล้นออกมาจากกระทะทุกคนต้องแบบว่าพอประมาณนะคะ โอเคแหละ แค่นี้ก็โอเคละ มาเด้อจ้า เดี๋ยวใส่อันนี้จักหน่อยนึงก่อน เสียดายค่ะบ่มีเนื้อปกติเนี่ย มันจะมีเนื้อนำเนาะค่ะ เนื้อสไลด์แบบโอ้ยกินแล้วแซ่บค่ะ มันหอมเวลาเราย่างแหม แต่ว่ามื้อนี้บ่มีค่ะ ก็เลย ได้แต่หมูมาค่ะทุกคน กินหมูกระทะต้องใจเย็นๆเนาะทุกคนเนาะ ใจร้อนหลายแบบว่าบ่ได้กินแบบหมูแบบแซ่บๆนะ เราต้องแบบค่อยๆย่างไปกินไปอย่างซี้เนาะ น้ำจิ้มเขามีสองสูตรด้วยค่ะทุกคน เผ็ดมากกับเผ็ดน้อยค่ะ แต่ว่าของตุ่มเนี่ยจะกินแบบเผ็ดมากค่ะ แต่อันนี้เผ็ดน้อยแฟนตุ่มกับสิกินเนาะค่ะเนาะอย่างเผ็ดแต่ว่าตุ่มจะผสมกันทั้งสองอย่างอะไรทั้งเผ็ดมากเผ็ดน้อย มาเด้อจ้ามา อืม
Got anything ready?
Yeah, I can eat, but I like to make more bacon. It's a little bit
You like the bacon more done?
crispy. Yeah.
Try the um is this quite strong?
No, that one is a normal.
Not too spicy, no?
Yeah, not too spicy. This is spicy. มาเด้อจ้า ทุกคนจ๋า หมูกระทะ เหมือนหิวทุกคนแต่เวลากินน่ะ กินบ่เคยเหมือนเลยเด้อค่ะเว้าอีหลีเลยหมูกระทะ อยากจะบอกว่ากระทะทันใจอีหลีค่ะทุกคน ร้อนไว ร้อนแห้ง ร้อนไว ร้อนแห้งมาเด้อค่ะ ตุ่มมักเฮ็ดน้ำ อ่า น้ำจิ้มหมูกระทะอะ กินเองมากกว่าค่ะ แต่ตอนนี้แบบว่ามันบ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะเนาะ ลูกกวนอิหยังซี้ก็เลยต้องซื้อแบบสำเร็จมากินค่ะ กินหมูกระทะตุ่มมักกินไอ้น้ำมันมันอะค่ะ หมูสามชั้นน่ะเนาะ มันแซ่บดี ทุกคนว่าบ่ ต้องกินหลายๆคนเนาะค่ะเนาะ กินแบบนี้มันถึงสิแซ่บ แต่กินน้อยๆคนบ่ค่อยแซ่บปานใดตุ่มว่า กระทะร้อนแห้ง มันร้อนไวอ่ะทุกคน กินบ่หมดดอกทุกคนค่ะ มันหลายโพด มื้อนี้บุฟเฟ่ต์ค่ะ จัดเต็ม กินยามใดก็กินบ่ค่อยหมดค่ะ มีแต่เหลือแช่ตู้เย็นไว้แล้วกินมื้อหลังอีกบัดทีนี้ อันนี้ <coughs> อาหารเช้าอาหารเที่ยงอาหารแลงรวมร่วมกันเลยเนาะค่ะทุกคนเนาะตามเวลาค่ะ แซ่บเด้อค่ะทุกคนมาเด้อแซ่บแซ่บมาเด้อจ้าแซ่บนำกัน หมูกระทะยามแลงค่ะหมูกระทะยามแลงหมูกระทะจ้าทุกคนยังไงตุ้มขอฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ตุ้มและครอบครัวแน่เด้อจ้าจังไดตุ้มก็ขอลาไปก่อนนะคะอ่าอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย